คลิปนี้ไม่ได้สร้างจาก เอ ไอ นะครับเพื่อนๆ แต่คลิปนี้สร้างจากวินัยและความอดทน วันนี้จะพามาตัดกล้วย จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยถ้ากล้วยสูงขนาดเนี้ยตัดฉับไปแล้ว ตรงนี้แล้วก็หวดปุ๊บไปเลย แต่ตอนนี้แขนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าประสบอุบัติเหตุ เดี๋ยวก่อนอื่นมาแกะตรงนี้ออกก่อนเลย อันนี้ก็เป็นวิธีผูกไม้ค้ำกล้วยโดยไม้ท่อนเดียว ไม่ต้องทำเป็นกากบาทไม่ต้องทำเป็นอะไรทั้งนั้น วิธีผูกผูกยังไงตั้งยังไงเคยทำให้ดูแล้วนะ เอาออกแล้วจะล้มไหมเนี่ย <laughs> ถ้าล้มก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องตัด โอเค ไม่ล้ม ก็อยู่ประมาณนี้ บางตำราก็ว่าให้บากในทางที่จะล้ม บางตำราก็บอกว่าให้บากในตรงทางตรงข้ามกับที่จะล้ม ตรงไหนก็ได้บากให้มันล้มแล้วกัน แต่ตอนนี้ถ้าลงตรงเนี้ยมันจะต้องใช้แรงมากเพราะมันมีแรงกดแบบนี้ แต่วันนี้ครูจะบากตรงนี้แล้วกันนะ บากไปทีเดียวก็แทบจะล้มแล้วนะอีกสักทีหนึ่ง อย่างนี้ไม่ดีแน่ ถ้ากล้วยสุกคาต้นนะ เละหมดแล้ว <laughs> รู้งี้ตัดตั้งแต่แรกก็ดีอะ <laughs> ก็ลิดใบออก การดูแลกล้วยก็ทำฝากไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูกันได้ อันนี้เราก็ทำกันแบบบ้านๆนะ ไม่ได้ทำในเชิงอุตสาหกรรมหรือทำในเชิงเศรษฐกิจ ปลูกไปดูแลไปสบายใจ เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้านหรือเพื่อนที่ทำงาน อย่างเงี้ยมีกินไปตลอดละครับ